กิจกรรมสวดมนต์ความเพียรพระปิดตาและหลวงปู่ทวดครั้งที่ เก้าสิบห้า วันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับ บัดนี้เป็นครั้งที่ เก้าสิบห้า ตรงกับวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ข้าพเจ้านายประสิทธิ์ ทรัพย์แสงสีขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเป็นอาจาริยบูชาแด่องค์พระควัมปติเถระเจ้าองค์หลวงปู่สำเร็จลุนหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักวาเลสุอัตราคจันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิราชาสาสุนันตุสัคโมขทังสเคกาเมจารูเปคิริสิขลตเตจันตริเควิมาเนติเประเทจคาเมตะรุวนาคหาเนเกหวตุมหิเกเตภุมาจยันตุเทวาชาลาตาละวิสเมยขะคันทัพพนาคาติฏฐันตาสันติเกยังมุนิวารวจนังสาทโวเมสุนันตุธัมมสวนากาโลอายัมมทันตาธัมมสวนากาโลอายัมมทันตาธัมมสวนากาโลอายัมมทันตาบทสวดนมการสิทธิคาถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสรนังอัญญังพุทโธเมสรนังวรังเอเตนะสัจวะเจนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรนังอัญญังธัมโมเมสรนังวรังเอเตนะสัจวะเจนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรนังอัญญังสังโฆเมสรนังวรังเอเตนะสัจวะเจนะโสติเมโหตุสัพพทา บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาติกาคาถามหาการุณิโกนาโถอัตถายสัพพปัต อัฏฐายะสัพพปานีนังปูเรตวาปรมีสัพพาปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวะเชนะมาโหตุสัพพุปัตถวามหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานีนังปูเรตวาปรมีสัพพาปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวะเชนะมาโหตุสัพพุปัตถวามหาการุณิโกนาโถสุขายะสัพพปานีนังปูเรตวาปรมีสัพพาปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวะเชนะมาโหตุสัพพุปัตถวา บทสวดมหาสมัยสูตรเอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสเกสุวิหารติกปิลปตุสมิงมหาวเนมหันตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิ เทวตาเยปุเยนะสานิปริตาโหนติภควันตังทัสนายาภิกขุสังขันจะอาตโคจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวานังเอตโทโหสิอยังโคภควาสเกสุวิหารติกปิลวตุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปริตาโหติภควันตังทัสนายาภิกขุสังขันจะยานูนมยามปิเยนะภควาเตนุปัสสกเมยามะอุปสกมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกคาถาปัสสยามติอัตโขตาเทวตาเสยถาปินามาภวาปุริโสสมาจิตังวาปะหังปัสสาเรยะปัสสาริตังวาปะหังสามิเจยะเอวเมวะสุทาวเสตุเทเวสุอันตรหิตาภควโต ปุระโตปาตุระหังสุอัตโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัทังสุเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอปาสิมหาสมโย มหาสมโย ปวนาสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตมหาอิมังธัมมสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตสังคันติอัตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอปาสิตตระภิกขโวสมาทหังสุจิตังอัตโนอุชุกมกังสุสารติวะเนตานิคะเหตวาอินทริยานิราคันติปันติตาติ อาตาโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเชตวาคีลังเชตวาปริคังอินทคีลังโอหัจจมาเมชาเตจารันติสุทาวิมลาจักขุมตาสุทันตาสุสุนาคติอัตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนะเตขมิสันติอปายภูมิวหายามนุสังเถหังเทวกายังปาริปุเรสันติติอัตโคภควาภิกขุอมันเตสิเยปุเยนะภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสนายาภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธเตสัมปิภควันตานังเอตประมาเยวะเทวตาสันนิปติตาเหสุงเสยทาปิไมหังเอตาระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธเตสัมปิภควันตานังเอตประมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยทาปิไมหังเอตาระหิอาจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิติยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเสสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาตาสาธุกังมานาสิกโรธาปาติสามิติเอวัมพันเตติโกเตภิกขุภวโตปัจจโสสุภควะเอตทโวจะ สิโลกมนุกัสสามิยตาภุมาตัสติตายสิตาคิริคาปลังปะหิตตาสมาหิตาปุถุสิหาวาสานิลาโลมหังสัพพิสัมพุโนโอทาตมนัสสาสุตาวิปัสสนมนาวิลาปิญโยปัจจสเตยตวาวเนกปิลวัตเวตตัวอามันตยิสัทธาสวเกสัสเนรเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาธาภิกโวเตตอาตัปปะมะกรุงสุตวาพุทธัสสะสาสนังเตสัมปาตุระหุยานังอมนุสานัทสนังอเปเกสัตมัทธคุงสหัสสังอัตสตริงสัตตังเอเกสหัสสานังอมนุสานมัทสุงอเปเกนันตมัทธคุงสิอเปเกนันตมัทธคุงทิสาสภาพุตาอาหุงตัญจสัพพังอภิญญายาวาวะคิตวนาจกุมาตาโตอามันตยิสัทธาสวเกสัสเนรเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาธาภิกโวเยวหังกิตยิสามิกิลาหิอนุปุปโสสัตตสหัสสาวยคาภูมากบิลวัตวาอิทิมันโตจุติมันโตวันวันโตยสัสิโนโมทามานาอภิกามโมภิกุนังสมิติวนังชาสหัสสาหิมาวตายคานานาตวานิโนอิทิมันโตจุติมันโตวันวันโตยสัสิโนโมทามานาอภิกามโมภิกุนังสมิติวนังสาตาคิลาติสหัสสายคานานาตวานิโนอิทิมันโตจุติมันโตวันวันโตยสัสิโนโมทามานาอภิกามโมภิกุนังสมิติวนังอิเจเตโสลาสสหัสสายคานานาตวานิโนอิทิมันโตจุติมันโตวันวันโตยสัสิโนโมทามานาอภิกามโมภิกุนังสมิติวนัง เวสามิตาปัญจสตายคานานาตวานิโนอิทิมันโตจุติมันโตวันวันโตยสัสิโนโมทามานาอภิกามโมภิกุนังสมิติวนังกุมพิโลราชาคหิโกเวปุลสนิเวสนังพิญโยนังสตาสหัสสังยาคานังปยิรุปัสสติกุมพิโลราชาคหิโกโสปะคสมิติวนังปุริมาจติสังราชาตตะละโตปัสสติกันทปานังอธิปติมหาราชยาสสิโสปุตตปิสสะภโวอินนามามหาปละอิทิมันโตจุติมันโตวันวันโตยสัสิโนโมทามานาอภิกามโมภิกุนังสมิติวนังทักขินันจติสังราชาวิรุลโหตปัสสติกุมันทานังอธิปติมหาราชยาสสิโสปุตตปิสสะภโวอินนามามหาปละ อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนมทัมมานาอภิกาโมภิกุณังสมิติงวนังปัจฉิมันจติสังราชาวิรูปโคปัสสตินาคานังอธิปติมหาราชยาสติโสปุตตาปิตาสัพพโวยินามามหาปละอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนมทัมมานาอภิกาโมภิกุณังสมิติงวนังอุตารัญจติสังราชากุเวโรตปัสสติยาคานังอธิปติมหาราชยาสติโสปุตตาปิตาสัพพโวอินนามามหาปละอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนมทัมมานาอภิกาโมภิกุณังสมิติงวนังปุริมาสีสังทาตาระโตทักขิเนนาวิรุลหโกปัจฉิเมนาวิรูปโคเวโรอุตรังสีสังจตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุโรติสาทันทลมานาอตังสุวเนกปิลวัตเวเตสังมายาวิโนทาสากุวัญจานิกาสธามายากุเกตุเวเกนตุวิภูจวิภูโตสหะจันทโนกามาเสโทจากกินุคันทุนิคันทุจปนาโทโอปามัญโยจเทวสุโตจมาตาลิจิตเสโนจคันทโพนาโรราชาชโนตโพอากูมัจจสิโคเจวติมพลูสุเรียวาชาสาเอเตจเนจาราชาโนคันธปาสาราชุพิโมทามานาอภิกาโมภิกุณสมิติงวนังอาทาคุณภาษานาคาเวสาลาสหตาชกาคัมภาลสัตตลาอากูปยาคาสายติพิยามุนาสตาราธาจะอากุนาคายาสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปะคสมิติงวนังเยนะคาราเชสหสหรันติติปาติชาปคีวิสุทธาจักุเวหายสเตวนามัจจปตะจิตราสุปนาอิติเตสานามังอภยันตาทานาคราชนามาสีสุปนาโตเขมมกาสีพุทโธสนะหหิวาจาหิอุปวายันตานาคาสุปนาสรณมคังสุพุทธังชีตาวชิระหเทนะสมุทังสมุทังอสุราสิตาพาตโรวาสวเตเตอิติมันโตยสาสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราสนุวิคาสาเวปาจิติสุจิติจาปหาราโทนะมุจิสหทาตันจาปริปุตานังสเพเวโรจนามกาสนายหิตวาปลิงเสนังลาหุพัทมุปาขมุงสมโยธานิพัทันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาขมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจยาสสะสหเมตตากรุณากายิกาอาหุเทวายสสิโนทัสเสเตตาทากายาสเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตจุติมันโตวนะวันโตยสสิโนมัทามานาอภิกาโมภิกุณาสมิติวนังเวนทูจะเทวาสาลีจะอสมาจะอสมาจะทุเวยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมาคูปุรคิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรคิตานักขตานิปุรคิตวะอาคูมันทวลาหกาวสุนังวสโวเสโทสโกปะคาปุรินทโททัสเสเตตาทากายสเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตจุติมันโตวนะวันโตยสสิโนมัทามานาอภิกาโมภิกุณาสมิติมนังอาตาคูสาภูเทวาชาลามคีสิขาริวะอาริตกาจโรจาจะอุมปุพานิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะเนชกาสุเลยะลุจิลาอาคูอาคูวาสวเนสิโนทัสเสเตทาทากายสเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตจุติมันโตวนะวันโตยสสิโนมัทามานาอภิกาโมภิกุณาสมิติวนัง สมานามหาสมานามานุสามานุสุตมาคิทาปสุติกาอาคูอาคูมโนปสุติกาอาทาคูระโยเทวาเยจรุหิตวาสิโนปาราคามหาปราคาอาคูเทวายสสิโนทัสเสเตทาทากายสเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสสิโนมัทามานาภิกาโมภิกุณาสมิติวนังสุกาการุมหาอรุณาอาคูเวคานาสาสหโอตาตะเขหปาโมคะอาคูเทวาวิจักนาสัทธามตาหารคชามิสกาเตยสสิโนทานายังอาคาปทุโนโยติสาปิวัสติทัสเสเตทาทากายสเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนะมันโตยสสิโนมัทามานาภิกาโมภิกุณาสมิติวนังเขมิยาตุสิตายามากัตกาจยาสสิโนสัมพิตกาลมาเสธาโจเนนมาจะอาสวานิมานรติโนอาคูอัฏฐาคูปรณิมิตาทัสเสเตทากายสเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสสิโนมัทามานาภิกาโมภิกุณาสมิติวนัง สัทเทเตเทวนิกายาสเพนานาตวานิโนนามันวเยนะอาคันชุงเยจันเยสติสาสหปวุตชาติมัคคีลังโอคตินมนาสวังทะเคโมคาตรังนาคังจันทวะอติตาติตังสุพรหมมาปรมโตจัปุตตะอิทิมโตสหสันนังกุมารโรติโสสาโสภคสมิติวนังสหัสสะปัมมโลกานังปะหะปัมมมาปิติตติอุปปโนชุติมันโตปิสมากายโยยาสสิโสทัสเสธาอิสระอากูปัจเจกาวาสวัติโนเตสัจจะมัสโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสเพภิกันเตสินเทเทเวสพัมมะเกมาราเสนาภิกามิปัสสกนาสมัติยังเอถะคันหะถะพันธะราเคนะพันธมตุโอสมันตาปริวาเรถะมาโวมุจิตโกจินังอิติตถมหาเสโนกนะหาเสนาเปสยิปานินาตลมาจะสรังจตนะสรังกตวนาเพระวังยะถาปาวุสโกเมโคตนายันโตสวิจุโกตถาโสปุชาปติสังกุโทสยังวเสทันจะสภาปิญญายะวะวะคิตวนาจักุมาตาโตอามันตยิสัทธาสวเกสัสเนตเตมาราเสนาภิกันตาเตวิชานาถภิกโว เตจะอาตปะมะกรุงสุตวาพุทธัสสะศาสนังวิตาราคิปกามุงเนสังโลมาปิอิชยุงสเพวิจิตสังขามาพยาติตายสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ บทสวดจุลชัยยปรกรนะโมเมพุทธเตชะสาราตนะตยะธรรมิกาเตชะประสิทธิประสีเทวานารายะปารเมสุราสิทธิพัมหมาจะอินทาจะจะตุโลกาคัมภีรคกาสมุทธาภูตุงขังหาจะสะพัมหมะชัยยะประสิทธิภวันตุเต ชัยยะชัยยะธารณิธารณีอุทาทิอุทาทีนาทีนาทีชัยยะชัยยะกะคนละตนละนิสัยนิไรสายเสนะเมรุราชพลนรจีชัยยะชัยยะคัมภีรโสภีนาเคนทนาคีปีศาจภูตกาลีชัยยะชัยยะทุนิมิตาโรคีชัยยะชัยยะสิงคีสุธาธานมุขชาชัยยะชัยยะวรุณมุขสัตตาชัยยะชัยยะวรุณมุขสัตตาชัยยะชัยยะจำปาทินาคะกุลคันทกชัยยะชัยยะคัจฉคนตุรงสุการะผู้ชงสีหพยคทีปาชัยยะชัยยะวรุณมุขยาตาชิตะชิตะเสนารีปุณสุทธินรดีชัยยะชัยยะสุขาสุขาชีวีชัยยะชัยยะธรณีตะเลสัทธาสุชัยยะชัยยะชัยยะธรณีสันตินสัทธาชัยยะชัยยะมังกราชอัญญาภวะเกชัยยะชัยยะวรุณยเขชัยยะชัยยะรคเสสุรภุชเตชา ชัยยะชัยยะพรหมเมนทคณาชัยยะชัยยะราชาธิราชาชัยชัยยะชัยยะปฐวิงสัพพังชัยยะชัยยะอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชัยยะชัยยะมเหสุโรหโรหรินเทวาชัยยะชัยยะพรหมมาสุรโขชัยยะชัยยะนาโควิลุลาโกวิรูปโกจันติมารวิอินโทจะเวนะเตโยจักกุเวโรวรุโนปิจะอคิวายโยจปาชุนโหกุมารโรตตระตโกอัฏฐารสมหาเทวาสิทธิตาปสะอาตโยอิสิโนสาวกาสภาชัยยะเราโมภวันตุเตชัยยะธรรมโมจะสังโฆจะทัสสะปะโลจะชัยกังเอเตนะชัยยะเตเชนะชัยยะโสธีภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชัยมังคลังชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมารัสจปาปิมโตปราชโยโอโคสยังโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาพระมมคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมารัสจปาปิมโตปราชโยโอโคสยังโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาอินทคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมารัสจปาปิมโตปราชโยโอโคสยังโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาเทวคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมารัสจปาปิมโตปราชโยโอโคสยังโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาสุปนคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมารัสจปาปิมโตปราชโย ชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมารัสจปาปิมจะปาปิมโตปราชโยอุโคสยังโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถานาคคณามเหสิโน ชโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมารัสจปาปิมโตปราชโยโอโคสยังโพธิมันเทปโมทิตาชัยตาทาสะพัมพมคณามเหสิโนชยันโตโพธิยามูเลสกยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอคปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปาตังสุหุติตังสุขโนสุมุหุตโตจะสุยิทังพระมมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกตวานาลพันตเถปทักขิเนเตอัตถลทาสุขิตาวิรุฬหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหทะสหสัพเพยติภิสุนันตุโพนโตเยเทวะสมิงทาเนอธิกตาทีคายุกาสทาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพทารักขันตุสัพพสัตตานังรักขันตุชินาสาสนังยากาจิปัฒนาเตสังสพเพปูเรนตุมโนรถายุตกาเลปวัสสันตุวสังวสาวราหกาโรคาจุปัทวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายสุขังจิตตสุขังอรหันตุยถาระหัง บทสวดธรรมนิยามสุตตังเอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสวัตถิยังวิหารติเชตวเนอนากาปินทิกัสสะอาราเมตตระโคภควาภิกขุอามันเตสิภิกขโวติปทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตตโวจะอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังติตาวสาธาตุธรรมติตตาธรรมนิยามตาสเพสังขาราอนิจจติตัง ตถาคโตอภิสัมพุจติอภิสเมติอภิสัมพุจิตวาอภิสเมตวาอาจิกติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวารติวิภาชติอุตานิกโรติสเพสังขาราอนิจจติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังติตาวสาธาตุธรรมติตตาธรรมนิยามตาสเพสังขาราทุกขาติตังตถาคโตอภิสัมพุจติอภิสเมติอภิสัมพุจิตวาอภิสเมตวาอาจิกติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวารติวิภาชติอุตานิกโรติสเพสังขาราทุกขาติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังติตาวสาธาตุธรรมติตตาธรรมนิยามตาสเพธรรมาอนัตตาติตังตถาคโตอภิสัมพุจติอภิสเมติอภิสัมพุจิตวาอภิสเมตวาอาจิกติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวารติวิภาชติอุตานิกโรติสเพธรรมาอนัตตาติอิทัมโวจะภควะอัตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถาแปลอตีตังนานวัคเมยะนปฏิกังเคอนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะถติตัมปะหีนันตังปตัญจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนันจโยธัมมังตตาตตาวิปัสสติอสังหิลังอสังกุปังตังวิธามนุรูเหเยผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแง่นคลอนแคลนของควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้อาเชวะขิจจมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นะหิโนสังฆารันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตมตันทิตังตังเวพเทกรัตโตติสันโตอาจิกเตมุนิมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัจเจเวคขณะแปลสัพเพสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธัมมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอทุวังชีวิตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืนอวัสสังมยามริตพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะปริโยสานังเมชีวิตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะควรเยสังเวชอายังกายโยอจิรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอเปตวิญญาโนครั้นปราศจากวิญญาณจุดโทอังเขาทิ้งเสียแล้วอธิเสสติจากนอนทับปัทวิงซึ่งแผ่นดินกาลิงครังอีวะประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิรัตถังหาประโยชน์มิได้อนิจจาวัฏสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาทวยธรรมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปชิตวานิรุชันติครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังวูปสโมสุโขความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสัตตามรันติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มาริงสุจมริสเลที่ตายแล้วและกำลังจะตายแต่เถวหังมริสามิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตถิเมเอถสังสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกินจิยังกินจิกุสลังกัมมังสเพหิพเตหิกตังปุญญังโนอนุโมทันตุสุนันตุโพนโตเยเทวะอสมิงฐาเนอธิกตาทีคายุกาสทาโหนตุสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุมาตาปิตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพยติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพอญาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพปิสาสัพเพยคาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพอาจาริยุปชายาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพนคตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพเทวาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพสามตินังสมิชชันตุโอ บทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภควา ปฏิทานคถายาเทวตาสันติวิหารวัตินีทุเปกเรโพธิกเรตหิงตหิงตาธรรมทาเนนะภวันตุปูชิตาโสติงกโลนเตทวิหารมันทะเลเทลาจมาจานวาจภิกโวสาลามิกาทานปฏิวาสกาคามาจเทสานิคมาจอิสลาสปานภูตาสุขิตาภวันตุเตชะลาภุจาเยปิจานะสัมภวะสังเสทาชาตาอัตโวปปาติกานิญานิกังธรรมะวรังปฏิจเตสเพปิตุปสกโร สัพเพปิทุกขสะกโรนตุสังขยังธาตุจีรังสตังธรรมโมธรรมทราจปุคลาสังโฆโหตุสมัคโควะอัฏฐายะจหิตายะจะอัมเหระคตุสัทธโมสเพปิธรรมจาริโนวุติงสัมปาปุเนยมะธรรมเมอริยปเวทิเตปัสสนาโหนตุสเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทารังปเวชันโตกาเลเทโวปวัสตุวิธิภาวายสตานังสมิทังเนตุเมธนิงมาตาปิตาจะอัตตราชังนิจังราคันติปุตตกังเอวังธรรมเมนราชาโนปชังราคันตุสัพพทา เทวตาอุโยชนะคถาบทส่งเทวดาทุกขปตตาจนิทุกขพยาปตาจนิปยาโสกปตาจนิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมมตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัมปติสิทธิยาทาทังทันตุสัทธายาสีลังลักขันตุสัพพทาภาวนาพิรตาโหนตุขฉันตุเทวตาคตาสุมังคลคถาโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรังสัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกานันจยังพลังอรหันตานันจเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกานันจยังพลังอรหันตานันจเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกานันจยังพลังอรหันตานันจเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัยขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งอมูเลตได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญสาธุ